<laughs> ต้องลกมาเทอาหารเติมน้ำอีก <laughs> สุดยอดมากปานว่าไม่ช่วยอะไรเลย เพียวหน้าอร่อยมาก อร่อย ขอโทษทุกคนนะ ฉันจะไม่สบายฉันก็เลยลงมากินยา นี่คือยาของฉัน เกือบตายของจริง <laughs> ดีนะปลาว่ามันติดอ่ะ เออ ถ้าพูดถึงตอนนั้นอะ เอาถั่วงอกมาเลี้ยงแล้ว มันไปไหนวะ แล้วเป็นโควิดอะ